สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการทำนายดวงนะคะ เป็นการทำนายดวงสนุกๆแต่แฝงด้วยเนื้อหาสาระนะคะ เรามาดูกันวันนี้คือหัวข้อ คน ที่เขาคิดถึงคุณคือใคร หัวข้อน่าสนใจนะคะ คนที่เขาคิดถึงคุณคือใคร มีไพ่ให้เลือก2ใบนะคะ เรามาดูแต่ละใบที่คุณเลือกว่ามีความหมายว่าอย่างไร เลือกเลยนะคะ แล้วไปดูความหมายกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับใบที่1นะคะ กองที่1หรือใบที่1ในหัวข้อที่ว่า คน ที่เขากำลังคิดถึงคุณนั้น คือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นคือใครหนอ เมื่อเวลาดูดวงต้องสับไพ่นะคะ ให้ไพ่ละเอียด ในที่นี้อาจารย์จะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้ ซึ่งอาจารย์ใช้ไพ่6ใบนะคะ ไพ่ที่อาจารย์ใช้จะมีอยู่แค่6ใบนะคะ ไพ่ใหม่จะเล็กหน่อย ไม่ใหญ่เท่า ยิปซีสมัยก่อน สมัยโบราณนะคะ สมัยโบราณสมัยก่อนยิปซีจะใหญ่ใบใหญ่ ตอนนี้ทำมาใบเล็กๆน่ารักนะคะ ก็สับง่ายหน่อย มาแล้วค่ะใบที่1นะคะ โอ้ ใบที่2คนที่เขากำลังคิดถึงคุณ คือใคร มาดูกัน คนที่เขากำลังคิดถึงคุณคือใครนะ ใครนะ คนที่เขากำลังคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้ คุณรู้จักดี คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้จักนะคะ เขาเคยคบกับคุณมาก่อน หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่า อาจจะเป็น แฟนเก่านะคะ แฟนเก่าในที่นี้หมายความว่าคนที่เพิ่งจะหยุดไปนะคะ เลิกคบไป หรือเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ ในที่นี้คลิปนี้อาจารย์ทำมาเกี่ยวกับความรักโดยเฉพาะนะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณนะคะ ก็ลักษณะตามที่ว่า ตอนนี้คนคนนี้เขาเป็นยังไง เขาเหมือนสองจิตสองใจนะ เขามีความรู้สึกเหมือนกำลังหนักอกหนักใจอยู่และสองจิตสองใจนะคะ คือกำลังคิดน่ะว่าจะสานต่อสัมพันธ์อันดีกับคุณต่อไปดีหรือไม่ หรือว่าจะยุติดี อันนี้คือเขากำลังคิดนะคะ เขากำลังจะคิด คือในอนาคตเนี่ยยังไม่แน่ใจเพราะไพ่ยังไม่ได้ถามถึงเรื่องนั้นเนาะ เจาะจงไปที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใช่ไหมคะ ก็คือคนเก่า คนที่เคยคบกับคุณรู้จักคุณ เป็นคนเก่า เขาคิดถึงคุณในลักษณะที่ว่าเคยมีความสุขร่วมกัน เคยไปไหนมาไหนด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน เคยกินเคยเที่ยวด้วยกันนะคะ เคยมีความสุขด้วยกัน นั่นคืออดีต แต่ปัจจุบันนี้อาจจะห่างหายกันไปด้วยภาระอะไรก็ช่าง หรือการแยกย้ายกันไปชั่วณวินาทีหนึ่งอะไรก็ช่าง พวกนี้ก็คือทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนเขากำลังหนักอกหนักใจ สองจิตสองใจนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปดีนะคะ แต่เขาก็ยังทำงานของเขาไปตามปกตินะคะ คือตรงนี้ก็ไม่ได้ทำให้เขาถึงขนาดกับว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ และนี่คือคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่1ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนที่เลือกไพ่ใบที่2กองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคำทำนายที่ว่าในหัวข้อที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ณตอนนี้นะคะ คือใครใครกัน อันนี้ต้องทำการสับไพ่ก่อนนะคะ ไพ่ทุกใบที่จะดูต้องสับไพ่ก่อนให้ละเอียดนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้ใช้ไพ่6ใบ มาดูกันว่าใครกันกำลังคิดถึงคุณอยู่ คนที่คิดถึงคุณอยู่คือใคร คนในอดีตนะคะ คนในอดีตเหมือนกันกับใบเมื่อกี้นะคะเป็นคนในอดีต ก็หมายถึงว่าเคยคบเคยรู้จักเคยเป็นเพื่อน หรือคนที่สนิทสนมคุณกับคุณมาก่อนนะคะคนคนนี้มีหน้าที่การงานนะกำลังทำงานอยู่ เขาคิดอะไรกับคุณ คนคนนี้คิดอะไรกับคุณเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คนคนนี้กำลังวางแผนนะ วางแผนจนหัวหมุนไปเลยนะคะ ไพ่ที่อาจารย์ดูในหัวข้อนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะ พูดถึงความรักนะคะ ความรักในที่นี้ก็หมายถึงคนในอดีตคุณเคยรู้จักมาแล้วอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่คุณเคยคบหรือเป็นคนรักเก่าที่คุณเพิ่งเลิกนะคะ อันนี้คือเขาคิดถึงคุณ ถ้าคุณยังไม่มีก็คือเป็นคนเก่าที่คุณเคยเจอเคยรู้จักมาแล้ว เขาคิดถึงคุณในลักษณะไหนในเรื่องของความรัก ก็คือเขากำลังวางแผน เนี่ยคือแผนนะคะที่เขากำลังวาง จะ สานต่อกับคุณยังไงนะคะ เขากำลัง คิดหาหนทางเนี่ย เพื่อที่จะ มา ติดต่อหรือมาเหมือนกับว่าจะมาคืนดีนะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ จะหวนกลับมาหาคนรักเก่าจะหวนกลับมาหานะคะ ไพ่ใบนี้แสดงถึง คนคนนี้ กำลังวางแผน นะคะ กำลังหาหนทางที่จะมาติดต่อคุณอยู่ และนี่คือคำทำนายของคนที่เลือกไพ่ ใบที่2ค่ะ สำหรับคนที่สนใจไพ่ดูดวงนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ